ก็สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาเลาะเบิ่งป่าเห็ดได้อพี่น้องนะนะครับ ครับพอดี ขี่รถมาหันพี่น้องพ้อเห็ดก่อนะครับ นี่ กำลังงามๆดอกกำลังงามๆเลยนะครับ เห็ดก่อแดง พอดีพ้ออยู่กลางทาง นะครับ ก็เลยว่าขี่เลาะเบิ่งพี่น้องนะครับพาเห็ดก่อออกนะครับ เดี๋ยวไปตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันนะครับ สิหมานมาครับมื้อนี้นะครับ นะพอดีโคกนี่นะครับฝนตก ใส่จากน้อยอยู่นะครับถือฝนจากน้อยอยู่ ตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันครับ พ้ออีกแล้วพี่น้องนะครับ เห็ดก่อ แตกๆนะครับ มองละดอกครับ โมมีหมู แมงกินน้ำครับ นี่ แมงเต็มท้องอยู่ครับ ก็สวัสดีครับภูมินะครับพี่น้องนะครับ สวัสดีนะครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็พามาเลาะ โคกเลาะเขาอีกคือเก่าเลยพี่น้อง นะครับ บรรยากาศนะครับ พอดีมีฝนตกนะครับ ฝนตกเมื่อเช้านี่ เลยมีหมอก กะลิ้นมากตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละนะครับ ตกบ่แห้งพี่น้อง ดินก็บ่ พอที่เปียกย้อนนะครับ ไปมาผู้เดียวนะครับป่าเงียบขนาด จังไดก็ตามรุ่นตามเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ที่หมานบ่ครับ เป็นจังไดนะครับก็ได้เห็ดก่อเฒ่ามาแล้วดอกนึงนะครับ เฒ่าจนแตกนะครับถึก ถึกแดดหลาย ไปครับเดี๋ยวไปไปลุยน้ำกันเบิ่งนะครับ ที่หมานบ่ ก็สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับ ไปเป็นอาทิตย์พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งโคกนะครับ ก็เลาะแทบทุกมื้อแหละนะครับเห็ดช่วงนี้ เป็น ช่วงที่เห็ดบ่ค่อยออกนะครับ ออกบ่หลาย นี่แหละครับย่างมาชั่วโมงกว่า ได้เห็ดหน้าขาวสองดอกพี่น้อง นะครับ หายไปก็ไม่ได้ไปใดนะครับ ก็เลาะโคกหาเลาะโคกคือเก่านะครับ บางทีก็ได้เห็ดบ่หลายนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งพี่น้อง นะครับ ย่างมาชั่วโมงกว่านะครับ พอดีเห็นเห็ดกอดอกหนึ่งอยู่ดอนเทิงพี่น้อง นี่อยู่อุ้มกันเทิงนี่แหละนะ เดี๋ยวที่มาถ่ายให้เบิ่งนำกัน นี่ดอกดอกเดียว คอรอนะครับ เห็นบ่ นี่ ดอกเดียวเลยนะครับ แต่ดอกใหญ่อยู่ นี่ครับ พี่ดอกบักใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นดอกเถาแล้วนะครับ อืมแม่ง นี่ละชั่วโมงกว่า มาพอดอกแรกนะครับ ไปนะครับตามรุ่นตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆนะครับ ว่าจะพ่ออีกบ่นะครับว่าจะพ่อเห็ดอีหยัง นะครับ ป่าเงียบดีขนาดพี่น้อง ไม่มีคนเลยนะครับ อากาศดีป่ะพี่น้อง นะครับ มีอากาศดีนะครับ อากาศดีแต่ว่ามีเห็ดครับ นะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นการนะครับอัปเดตโคกให้เบิ่งนะครับ เห็ดบ่มีเกิดนะครับ ว่าเป็นเห็ดดินนะครับ เห็ดดินเห็ดเบี้ย ครับบ่เกิด ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ เริ่มชุ่มชื้นขึ้นมาแล้วล่ะ นะครับแบบประมาณนี้นะครับ คลิปมื้อนี้ ก็ สั้นๆแน่เลยพี่น้อง สั่นบ่ <laughs> นี่นะครับ ในเห็ดดอกเดียว ย่างประมาณสามชั่วโมงแล้วนะครับ มันมีเห็ดเกิดใหม่เลย ไป คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับที่พาหาอยู่หากินทั้งใด นะครับการรอเห็ดออกอีกจากจากน้อยก่อนนะครับ ไปครับสวัสดีครับ เอ้าบัดย่างกลับมาพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดก่อแตก หน้าแตกเลยครับ สีแดงบ่ค่อยมีแล้วครับ